มาตรา 6 เป็นงบกลางที่เอาเงินงบกลางทั้งหมด 660,000 กว่าล้าน มาแบ่งให้พี่น้องนะครับแต่มีข้อ 12 ซึ่งเป็นเงินเกือบ 300,000 ล้านเนี่ยนะครับ ยังอยู่เราขอแค่ 6,000 ล้าน มาให้พี่น้องผรทอันที่หนึ่ง วันนี้ ผมสสสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ มารับหนังสือของ ท่านประธานบุญญาภา ซึ่งเป็นประธานกลุ่มผรท คือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดใกล้เคียงเป็นหลักนะครับมาวันนี้เป็นจำนวนคนเกือบ 400-500 คน600 คน ครับพี่น้องครับ หลังจากอันนี้มาตรา 4กำลังพูดอยู่ผมจะพูดมาตรา 6นั่นก็คือขอเงินให้พี่น้องที่มาวันนี้นะครับ 6,000 ล้านครับพี่น้องครับพี่น้องปรบมือดังให้ท่านนายกรัฐมนตรีหน่อย ผมไปแปลยติคือเงินนี้ขอจากงบกลางข้อที่ 12คือเป็นงบกลางที่ท่านนายกรัฐมนตรีสามารถจะใช้จ่ายอะไรก็ได้ นะครับมาตรา 6เป็นงบกลางที่เอาเงินงบกลางทั้งหมด 660,000 กว่าล้าน มาแบ่งให้พี่น้อง นะครับแต่มีข้อ 12ซึ่งเป็นเงิน เกือบ 300,000 ล้านเนี่ยนะครับ ยังอยู่เราขอแค่ 6,000 ล้าน มาให้พี่น้องผรทอันที่หนึ่ง อันที่สอง นอกจากผรทแล้ว ยังมีปัญหากลุ่มอื่นคือกลุ่มที่ดินหนี้สินป่าไม้เขื่อน และ ทหารผ่านศึกนะซึ่งอันนี้ต้องขออีก เที่ยวหนึ่งแต่เที่ยวนี้ 6,000 ล้านนี่ ขอให้เฉพาะผรทนะท่านประธานนะ พี่น้องปรบมือดังๆหน่อย พี่น้องครับ ข้อสัญญา 6,000 ล้านถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ให้เรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งก็คือ เราจะหยุด เรียกร้องต่างๆนะครับ และเงินส่วนหนึ่งของนี้ต้องไปทำมูลนิธินะครับไปทำกองทุนเพื่อช่วยเหลือพวกเรา เพราะว่ากลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมัน ทั้งหมดประมาณ 300,000 คนนะครับได้เงินไป 6,000 ล้านก็ดูแลคณะด้วย วันนี้ท่านมาออกจากตรงนี้ปั๊บ นะครับท่านก็ไปทำอาหารการกินที่วัดแก้วฟ้านะครับ เสร็จแล้วช่วงบ่าย กลุ่มคปท.เขาเชิญที่ทำเนียบ เราก็ไปฟังที่ทำเนียบต่อนะครับ ทำเนียบต่อก็จะมีการปราศัยถึงประมาณตีสองตีสองถ้าหากเราจะงีบนิดหนึ่ง หรือเราจะกลับบ้านก็สุดแล้วแต่นะ นี่คือตามนี้พี่น้องครับ ผมยืนยันกับพี่น้อง ว่าอยู่ในเล่มนี้ อยู่ในเล่มนี้นะครับมาตรา 6มีชื่อ นะครับสุรทินพิจารณ์ อภิปรายขอเงินให้ผลท 6,000 ล้านนี่ครับมีตัวเลขกำกับไว้ นะ 6,000 ล้าน นะครับ อันนี้ทางโอเอ็มโอกับผู้สสวัด จะเป็นคนไลน์ให้พี่น้องดูเป็นหลักฐาน ว่าสสสุรินทร์ได้ทำงานมาถึงขั้นสุดท้าย อยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียว เท่านั้นสุดท้ายแล้วซึ่งกรรมาธิการ เสนอเข้ามาวาระนี้เป็นวาระสองแล้ว ใช่ไหมครับ วาระสองแล้วก็วาระสามก็คือวันศุกร์ วาระสามไม่ต้องอภิปราย ถ้าได้ก็ได้เลยถ้าไม่ได้ก็ เราต้องเดินต่อนะครับ ตัวนี้ไม่ได้น้อยก็ต้องได้มาก ตามเป้าเราแต่กราบเรียนไปที่นายกรัฐมนตรีว่าผลทถ้าหากเราได้ 6,000 ล้านเที่ยวนี้ เราจะหยุดเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปทำมาหากินสร้างบ้านแปลงเมืองครับพี่น้องปรบมือนายกหน่อยครับ ตามนี้นะครับ ครูทินที่เป็นผลทผมก็ยังไม่รับเงินชดเชย เหนื่อยแล้ว เรียกร้องมา แลนเที่ยวนี้ก็ใช้เงินตัวเองช่วยพี่น้องไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมาเที่ยวนี้ถือว่าเป็นความ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเรา นะครับให้มีความสุขเลยวันนี้เพราะว่าวันนี้ยังไงเราก็ได้ 6,000 ล้านแน่นอนนะครับจากนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะบรรจุในเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีอะไรอีกไหมมีอะไรสงสัยอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ ไม่สงสัยอยู่ในเล่มนี้เรียบร้อยแล้วท่านประธานยืนยัน ยืนยันท่านประธานเนี่ยนะ 6,000 ล้านนี่ชื่อสุรทินนะ นะ ถ่ายรูปก็เอางี้ ผมจะมอบเล่มนี้ให้กับท่านบุญญาภาไว้เลยนะเอาไว้เลยเดี๋ยวผมจะไปขอที่สภาอีกใหม่เล่มหนึ่ง เอาเล่มนี้มอบไปเลยนะครับนะโอเคครับอาจจะเปิดดูกันแล้วกันว่าอยู่หน้านี้หน้าที่16นี้ครับพี่น้องครับผมต้องขึ้นไปอภิปรายเพราะว่าที่มาตรา4แล้ว คนที่พูดมาตรา4อีกมาตรา1มาตรา5ไม่มีคนพูดผมพูดมาตรา6คนแรกเลยนะครับพี่น้องต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับพี่น้องครับบ้านเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้ทันเราฐานะเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือคอมมิวนิสต์เดิมนะครับ วันพรุ่งนี้ ทางคอมมิวนิสต์อีสานก็จะมายื่นหนังสืออีกนะครับ มายื่นอีกรอบหนึ่ง เพื่อยื่นหนังสือยัดเข้าไป ให้เขารู้ว่าเราผรท.เราไม่ถอย นะครับ เราต้องได้เงินเราไม่ถอยนะครับ เที่ยวนี้เงินมาหลัวรออยู่ตั้งหน้าแล้วจะให้หรือไม่ให้ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีนะครับครูทินพูดแน่นอนพี่น้องไปนอนฟังในรถหรือมีทีวีอยู่ที่ทางเนียบเขาจะเปิดให้ดูเลยนะโอเคครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ